โครงสร้างของลายกระจังใบเทศและลายพุ่มข้าวบิณฑ์ใบเทศนะครับ ก็จะมีโครงสร้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับ ในส่วนของลายกระจังใบเทศ ก็จะมีสัดส่วนที่มีความสูงหรือว่าความยาวน้อยกว่าลายพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ ดูสัดส่วนเปรียบเทียบเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยครับ กระจังใบเทศแบ่งสัดส่วน 3 ส่วนเท่าๆกันในแนวนอนนะครับ และพุ่มข้าวบิณฑ์ใบเทศนะครับ 4 ส่วนเท่าๆกันในแนวนอนนะครับ กระจังใบเทศเริ่มกันเลย แบ่งครึ่งกึ่งกลางในแนวตั้งนะครับ จะทำไปพร้อมๆกับลายพุ่มข้าวบิณฑ์เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนแบ่งครึ่งเหมือนกัน ผมจะใช้สายตากะเลยนะครับ โดยไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าเครื่องมือเพื่อความรวดเร็วนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เส้นเฉียงนะครับ เส้นเฉียงจากกึ่งกลางมาช่องที่ 1 เส้นที่1นะครับ จากข้างล่างนะ แต่ว่าพุ่มข้าวบิณฑ์มาที่เส้นที่2นะครับ พุ่มข้าวบิณฑ์มาเส้นที่2แบบนี้นะครับ และพุ่มข้าวบิณฑ์ก็จะมีเส้นเฉียงด้านล่างด้วยนะครับ นะครับ เห็นความแตกต่างหรือยัง เอาล่ะครับ กระจังใบเทศก็จะมีไส้ในนะครับ กึ่งกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็เฉียงขนานตามเส้นเฉียงรอบนอกนะครับ ขนานกันนะ ทั้งซ้ายและขวา ให้มีความขนานกันนะครับ ไส้ในของพุ่มข้าวบิณฑ์ก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางของช่องนี้นะครับ กึ่งกลางของช่องนี้ และกึ่งกลางของช่องล่างนะครับ เส้นขนานเหมือนกันนะ เส้นขนานเหมือนกัน และก็มาบรรจบกับเส้นกึ่งกลางของช่องตรงนี้ช่องกลางนะครับ แบ่งให้เห็นนะ เฉียงมา แล้วก็เฉียงลงครับ ขนานกันนะ ให้ซ้ายขวาสมดุลสมมาตรนะครับ ผมไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดก็อาจจะมีความเอียงโยเยะไม่เท่ากันนิดหน่อยนะ แต่ก็พอดูได้ใกล้เคียงกันบ้างนะ โอเคครับ นี่คือโครงสร้างกระจังใบเทศ แล้วก็นี่คือโครงสร้างของพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ เอาละเราจะเริ่มเส้นโค้งแล้วครับ กระจังใบเทศ ตรงนี้นะ เส้นโค้งครับ วงเล็บเปิด เส้นโค้งทางนี้ วงเล็บปิดนะครับ ไส้ในก็เหมือนกัน วงเล็บเปิดและวงเล็บปิด เราก็จะได้ดอกบัวตูม2ดอก ดอกใหญ่และดอกเล็ก เห็นไหม นะครับ มาดู พุ่มข้าวบิณฑ์ใบเทศวงเล็บเปิดตรงนี้นะ วงเล็บปิด เห็นไหมครับ ก็จะได้บัวตูมเหมือนกัน แต่ว่าข้างล่างก็จะ มียอดแหลมลงข้างล่างนะครับ เป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับโครงสร้างของเขานะ หรือว่าข้าวหลามตัดนะครับ ไส้ในก็เหมือนกันโค้งตามกันครับ วงเล็บเปิดและวงเล็บปิด ผมเอียงนิดนึง กึ่งกลางต้องมาประมาณนี้ พยายามจะให้เท่ากันนะครับ เอาละ ได้โครงสร้างแล้วครับต่อไปเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ กระจังใบเทศก็จะ แบ่งสัดส่วนออกอีกนะครับ เส้นโครงสร้าง จากเส้นนี้นะมาชนกับจุดนี้ จากเส้นนี้มาชนจุดนี้ครับจากจุดนี้มาชนจุดนี้เป็นเส้นเฉียงนะเพื่อที่จะแบ่งลายออกเป็น1 2 3รอบนอกก็จะมี3กลีบนะครับ มาแบ่งกันเลย แบ่งเป็นลักษณะ โค้งเป็นตัว S นะครับ และขาชนกันตัว S อีกตัวหนึ่งแล้วก็อ้าปากกว้างออกแยกออกมาเป็นกลีบของใครของมันเห็นไหมครับฝั่งนี้เหมือนกัน S แต่ว่า S หันด้านตรงกันข้าม ขาชนกันแล้วก็ค่อยอ้าออกแยกออกครับ 1 2 3 3ส่วนของเส้นรอบนอกและข้างในเป็น4ส่วนนะครับก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วน พื้นที่ทั้ง4ส่วนนี้ก็จะ ใกล้เคียงกันเท่าๆกันนะครับเห็นไหม มาในส่วนของ พุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ เราก็จะแบ่ง ประมาณนี้ คล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน แบ่งออกประมาณนี้ เอาอย่างนี้ด้วยกัน จะได้ไม่งง เอาใกล้เคียงกันนะครับ เส้นเฉียง แล้วก็ เฉียงจากกึ่งกลางของเส้นนี้ ช่วงระหว่างนี้นะครับเส้นกึ่งกลางประมาณนี้มาที่มุม กึ่งกลางตรงนี้ ของเส้นนี้ มาที่มุมนะครับแบ่งสัดส่วนออกอย่างนี้นะ แล้วก็แบ่งออกเป็นใบๆเหมือนอย่างนี้ครับตัว S เหมือนกันนะครับ S มาชนไส้ใน S ชน ไส้ใน นะครับ แยกอ้าออก เป็นอีกกลีบหนึ่งใบหนึ่ง เห็นไหมครับ ตรงนี้ล่ะ โค้งเข้ามา นะครับโค้งเข้ามานี้ โค้งเข้ามาจุดนี้ เห็นไหมครับ1 2 3 3ส่วนแล้วพุ่มข้าวบิณฑ์จะมี4ส่วนข้างล่างนะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด เห็นไหมครับ พุ่มข้าวบิณฑ์ได้กี่ส่วน ถ้านับไส้ในด้วย 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วนใบกระจังใบเทศ 1 2 3 4 4 กับ 5 นะครับ นี่คือความแตกต่างและก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ พื้นที่ว่างนะครับ ดอกบัวเล็กๆ สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วโครงสร้างโดยภาพรวม ทีนี้เราจะใส่ไส้ในแต่ละกลีบเขาจะมีไส้ของเขานะครับ กระจังใบเทศ กึ่งกลางประมาณนี้ของเส้นนี้นะครับ แบ่งกึ่งกลาง หน้าตาก็เหมือนเส้นรอบนอกของเขาครับ เป็นดอกบัวตูมเล็กเข้ามาอีกครับ เห็นไหม ข้างในของกลีบนี้ก็หน้าตาเหมือนเส้นรอบนอกครับ แบ่งกึ่งกลาง กึ่งกลางนะครับ 1 2 2 ส่วนเท่าๆกัน ฝั่งนี้เหมือนกันครับ หน้าตาเหมือนเส้นรอบนอก แบ่งครึ่งให้ได้ใกล้เคียงกัน และก็ ไส้ในครับ ไส้ในอาจจะเป็นลักษณะ เส้นคู่กันก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะ โอเค ฝั่งนี้เหมือนกันใส่ไส้เข้าไป ซ้ายขวาดู เหมือนเส้นรอบนอกเขาครับ เอาละ ใส่ไส้เรียบร้อยแล้ว กระจังใบเทศบากลายกึ่งกลางเส้นครับตัว S เล็ก แยกออกไปครับเห็นไหม S เล็ก แยกออกไป บากกึ่งกลางของเส้นนี้ บากครับ เรียบร้อย พุ่มข้าวบิณฑ์กึ่งกลางเหมือนกันครับเก็บรายละเอียดโดยการบากกึ่งกลางของเส้นนี้ S เล็กครับ ข้างล่างเหมือนกันครับกลีบนี้ ไส้ในลืมต้องมีไส้ในด้วยครับ เป็นลักษณะเส้นคู่นะครับ เราจะตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติม ตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติมเข้าไป ได้นะครับ แต่ว่าโครงสร้างโดยรวมก็จะประมาณนี้ ก็สำเร็จแล้วนะครับเราจะตกแต่งด้วยเส้นแรหรือว่าเพิ่มรายละเอียด เส้นคู่อะไรเข้าไปก็ได้นะ นี่คือโครงสร้างและรายละเอียดของกระจังใบเทศและก็พุ่มข้าวบิณฑ์ใบเทศนะครับ จะมีความแตกต่างกันนิดๆนะครับไม่ได้มากนะ โครงสร้างเริ่มแรกเลยนะ3ส่วน4ส่วนการแบ่งในแนวนอนนะครับ และเราก็จะมา ฝึกวาดกระหนก3ตัวใบเทศซึ่งโครงสร้างก็คล้ายๆกับพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ โครงสร้างเขาเป็นยังไงก็คล้ายๆเป็นพุ่มนะครับแต่ว่าเราจะยืดพุ่มข้าวบิณฑ์ให้แหลมยาวขึ้นอีกนะ นี่คือโครงสร้างของพุ่มข้าวบิณฑ์ใช่ไหม ก็คือลักษณะแบบนี้ครับ พุ่มข้าวบิณฑ์ นี่คือโครงสร้างของพุ่มข้าวบิณฑ์ก็จะ ประมาณนี้นะครับแต่เราจะยืดยอดให้สูงขึ้นเพื่อที่เราจะสะบัดเป็นกระหนกยอดเปลวนะครับ และ เพิ่มขาเข้าไปครับ เพิ่มขาเข้าไปตัวนี้ก็จะขมวดเข้ามา ขมวดเข้ามาก็จะกลายเป็น ตัวเหงานั่นเองนะครับ ขมวดเข้ามา ขาเห็นไหมครับมาจากโครงสร้าง เริ่มจากกระจังใบเทศเป็นใบนะครับและก็จะมายืดยาวสูงขึ้นอีกนะครับเป็นลักษณะ ข้าวหลามตัดนะครับหรือว่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับและก็มากลายเป็นกระหนก3ตัวใบเทศก็คือโครงสร้างตัวเหงาก็มาจากการเป็นพุ่มเป็นใบแล้วก็ยอดยาวสูงขึ้นและเติมขาให้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น3ตัว ตอนนี้เราจะแบ่งเป็น3ตัวแล้วครับ ตัวที่1ด้านหน้าตรงนี้เราเรียกว่า ตัวเหงานะครับนี่คือตัวเหงานะ ตัวเหงาครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เราเรียกว่าตัวทับนะครับตัวทับ ตัวทับ และตัวที่อยู่ข้างบนเราเรียกว่า ตัวยอดนะครับตัวยอด ได้แล้วนะครับ เพิ่มเติมตรงนี้เป็น กาบนะครับ เรียกว่ากาบ ข้างล่างก็จะมีกาบทับ เรียบร้อยแล้วครับโครงสร้างของกระหนก3ตัวเราจะให้เป็นใบเทศลักษณะใบเทศก็อย่างนี้ไงครับนี่เป็นใบใบใบนะครับ มาเริ่มที่ตัวเหงา โค้งขมวดเข้ามา โครงสร้างเขาจะเป็นประมาณนี้นะเป็นก้านนั่นเองนะครับเป็นก้านนะ แต่จะเพิ่ม ยอดอ่อนขึ้นไปตรงนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะก้าน ต่อไปตัวนี้เป็นใบแล้วนะครับ ที่มาของคำว่าใบเทศ บาก บาก และมีไส้ในครับ ลักษณะแบบนี้ กลีบบัวนั่นเอง นะครับเพิ่มรายละเอียดเข้าไปเป็นเส้นคู่ ตัวเหงาที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับเพิ่มสีสันเส้นคู่ตรงนี้เข้าไปได้ นะครับ ต่อไป ตัวทับลักษณะเหมือนกันครับเป็นก้าน ก้านแล้วก็เป็นยอดหน่อขึ้นมาอย่างนี้ และเป็นก้านนะครับ ใบ บาก แต่ว่าจะสะบัดยอดนะครับ สะบัดยอดเป็นหางเปลว โค้งเข้ามาเป็นใบเห็นไหมครับลักษณะ ใบนะครับแต่ว่ามียอดเป็นเปลวนะครับไส้ในแบบนี้ ใส่เส้นคู่เพิ่มก็ได้ เห็นไหมครับ เรียบร้อย ในส่วนของใบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบนะ ตรงนี้จะมีใบคาบหลังนะครับ ใบคาบหลัง เห็นไหมครับลักษณะใบครับ พื้นที่ นิดหน่อยก็เส้นเดียวก็ได้ไม่ต้องมีเส้นคู่นะครับ และบากออกเป็นใบๆครับ แบ่งออกเป็นใบๆเห็นไหม เส้นตัวนี้ก็จะต่อเนื่องลงมา ยาวมานี่ครับมาจนกับกาบ ขาตัวนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็แบ่งเป็นใบๆครับ บากให้ บากลึกลงมาแบ่งเป็นใบ บากเล็ก เรียบร้อยแล้วครับข้างล่างนะ ตัวยอดครับก่อนจะไปเป็นยอดก็เป็นกาบก่อน บากให้กาบ นะครับ กาบเขาก็จะมีไส้ในของเขาเป็นเส้นคู่ให้ด้วยก็ได้ เห็นไหมครับ ต่อไปตัวยอดก็หน้าตา คล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ขมวดเส้นขดก้นหอย เป็นลักษณะก้านนะครับ แล้วก็มียอด ตรงนี้เป็นลักษณะก้านนะ นะครับก้านแบบเดียวกัน และก็ เป็นใบ บาก แต่ว่าจะ สะบัดยอดด้วยนะ เห็นไหมครับ สะบัดยอดเป็นเปลว เป็นใบเห็นไหมครับมีลักษณะเป็นใบ ใส่ไส้ครับ เส้นพู่ให้ เรียบร้อย ตัวนี้ก็แบ่งเป็นใบนะครับ ได้ประมาณ2ใบ ในใบก็มีไส้ให้ด้วยครับ ตรงนี้อาจจะบากเพิ่ม ตรงนี้ก็บากเพิ่มได้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้บากเพิ่มให้ ข้างล่างกาบ บาก บาก นี่อาจจะเป็นไส้ของ กาบด้วย นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้บากเพิ่มเก็บรายละเอียด บากเพิ่มครับ นี่คือ ในกลุ่มของคำว่าใบเทศนะครับเริ่มตั้งแต่กระจังใบเทศพุ่มข้าวบิณฑ์ใบเทศกระหนก3ตัวใบเทศคำว่าใบเทศก็คือมีความเป็นใบจากธรรมชาติของใบไม้นะครับ ทดลองฝึกกันเลยนะครับ เราจะตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้โดยการใช้เส้นแรนะครับ